อยากแค่สุขภาพดีทานโบต้าพีได้ไหมตอบได้เลยค่ะว่ายังไงก็ทานได้แน่นอน เพราะว่าโบต้าพีนะคะเป็นโปรตีนพืชล้วน ซึ่งโปรตีนเนี่ยค่ะมีหน้าที่ในการสร้างแล้วก็ซ่อมแซมเซลล์ส่วนที่สึกหรอทุกส่วนของร่างกายของเราเลย เมื่อเราทานโปรตีนนะคะ เข้าไปในปริมาณที่เพียงพอ แล้วก็เป็นระยะเวลาที่ต่อเนื่องนะคะ สิ่งที่เราจะสัมผัสได้ตั้งแต่ครั้งแรกๆนะคะ ที่เราทานนั่นก็คือเรื่องของการทานแล้วเรารู้สึกว่าสดชื่นขึ้นทำให้เรารู้สึกว่ามีแรงนะคะกระปรี้กระเป๋ามากขึ้นกว่าเดิมทำให้เรานะคะอยากไปทำนั่นทำนี่หรือว่าทำกิจวัตรประจำวันต่างๆของเราเนี่ยค่ะได้ดีขึ้น แล้วก็ที่สำคัญนะคะ จะทำให้เรารู้สึกว่าการนอนนะคะของเราก็ดีขึ้น ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยอยากกินขนม หรือว่าไม่อยากกินอะไรหวานๆเลย ซึ่งการทำแบบนี้นะคะ ต่อเนื่องก็จะส่งผลในเรื่องของสุขภาพก็คือค่าเลือดของเราไม่ว่าจะเป็นค่าไขมันหรือว่าค่าน้ำตาลของเราก็จะส่งผลดีขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับใครนะคะที่นะคะมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ที่แปรปรวน เรื่องของการนอนนะคะ ที่นอนรู้สึกว่าหลับหลับตื่นตื่นนอนหลับเราไม่สบาย หรือตื่นขึ้นมานอนหลับขนาดไหนนะคะ ก็รู้สึกว่าตื่นมาแล้วไม่รู้สึกสดชื่นนะคะ ไม่ค่อยมีแรง สามารถทานโปรตีนโบต้าพีเสริมเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วสุขภาพของเรานะคะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกจะดีขึ้นตามลำดับนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังสงสัยนะคะ ในข้อคำถามนี้นะคะ พอมาเจอคลิปนี้ของแอนนะคะ จะเกิดความเข้าใจแล้วก็กระจ่างมากขึ้น แต่ว่าถ้ายังสงสัยนะคะ อยากสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าอยากสั่งซื้อสินค้า สามารถคลิกมาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ โดยแอนจะทิ้งลิงก์ไว้ทั้งหมด 4 ช่องทางด้วยกัน นั่นก็คือเพจโบต้าพีเคล็ดลับฉบับแม่ลูก2ค่ะ LINE นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทร 0807313949 หรือจะเป็นช่องทางที่ 4 นะคะ ที่แอนเพิ่มเข้ามาก็คือเป็นหน้าเว็บไซต์ ที่เราสามารถเข้าไปดูข้อมูลเกี่ยวกับโบต้าพีคร่าวๆ โปรโมชั่น หรือแม้กระทั่งการสั่งซื้อได้ด้วยตัวเองก็คือผ่านหน้าเว็บไซต์นี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้แอนต้องขอลาไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ